สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็มาดูเขาสูบ สระนะคะ จับปลา นี่ก็มาดูเขาจับปลานะคะ นี่ลงไปถ่ายนะคะ จมขนมแม่ <laughs> โอ้ยหอยจุ๊บเยอะเลย โอ้ยนะ ปลามันดิ้นเดวๆ นี่ นี่ โอ้ยเนี่ยตัวใหญ่เลย เกิดไม่ได้ช่วยแม่จับเหรอ
เจ้าเต้เอาห่างสว่างหอยหอยมันเต้บ่
เด็กไฮเตอร์นุ
ไอ้กำเต้าแน่ ตายแล้ว ตายแล้วล่ะหาเอ้ยแจ้งว่าเกิดแจ้งว่าเกิดไอ้เวลาเลือ
เสียปัวบ่
นี่เจ้าหวยกรอมกรอมนะไม่เป็นไร พอไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวก้อยเก็บมาให้
ปัวบ่
จองมัวนี่นู่นไปหายายตราไป โอ้ก่อนลูกโนเตเอง ไปหายายตราไปนี่ไง โอ้ยจับใจตกที่เวลาเด้อไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูจะติดตู้น้ำจะต้องตี จะเต็มตกคมตีจะติดตู้ โอ้ใจไกลทีเดียว ยกมาแน่ว่าแน่น้อยด้านตกข้างน้อย
เนี่ยไตรว่าปันระนี่
ยกมาได้กระเป๋าบางพระใหญ่สเปีย
มันจะไปไม่ได้เนี่ยเพราะไอรินไม่ไปเนี่ย
ทำไมอ่ะ ไอรินไป อุ้มมันไปเลย แกอุ้มด้วยหนูน่ะ
<laughs>
เมื่อดัก
พี่อุ้มน้องไม่ไหว
เอาแก้วจะรับเอาละโอ้ย
ไอรินนะ
ตายหรือยังโฟ
ไอ้เจ้าใหญ่อะ
ไป ไหนมันเอาออกแล้วบอก
เนี่ย รู้เลย
เราจะคอยจะเกลียค่ะ
เออคาเลยเออนั่นแหละเอาออกเลย
โอ้ยผมว่า
งูอะไรอ่ะ
ว่าไอ้เนาะ
จ้วงมันสิ
ปลาไหลหรือเปล่า
ไหล
โดนต้วงเลยอมเด้อ
โอ้ ยปลาไหลหรือเปล่านั่นน่ะ
มัว มัว
ไหล
เออ
กลัวเหรอ เอาเปล่า ปลาไหล
มาปลาไหลไอ้อมเด้อ
โอ้ยจับเลย
อะไร
ทำไมมันอ้วกจังวะ มันคืองูอะไรหรือเปล่า ไอรินมา
อยากใหญ่เลย ตัวบักอ้วนเลย เออแบบเราเจ๊แบบพัด เจ๊น้องเนี่ย
ใช่
ได้นี่โอเค ว่าจับบันไอ้อ้อยโกนอ้อยไอ้เต้นหรอ
มาแล้วยาย
เนี่ยจงมันเลยตัวมันก็จะแกร่งมึงรวย โน่ยจ้าตกรองกรอง
ดูนะโปรย จะบ้าเรื่องเลยงูตายแล้วไม่มันมีหัวงูอยู่นะ
โอ้ ยจะมันก็ ตัวเต็มแม่เอ้ย อันค่ะเจชาตายแล้ว โอ้ยบายก็กับมันกันมัวติด
กันเลย
มัวดักคนตัก โอ้ยจะเก
ขี่ไม่ไปแล้ว
มันดัก
ขี่ไม่ไปแล้วนี่ทีหลังพี่เก้ง
โอ้ยเอาของ
เอาไป โอ้ย โอ้ย ป้า
เด็กเอาตัวไหน
ใครว่า
รถใช้ไปจังบ้านตะกุนเตรียมตัว
ไอรินเรียกใครว่าป้า
เมื่อว่าใครใครอยู่ อันนี้เนาะ
เอ้ยมึงก็เตะลุยดิ
เด้งโหไปเราชอด
อ่ะตรชอดตรวีเนาะ
พวกเราจีต้องมามา ก่อนมามาบ่นึกตัว ว่ามาครัวเต้ปอมัว นี่เจ้ารวยกรอมไม่กรอมไม่สลับพอ
ไอ้นี่ไงมันดบ
แวดบแวตุกไอ้กี่เป็นช็อตโต
แวกกันเลยปัว
นี่มันเลือกดกข้างๆนี่เตี้ยงว่าปะ พอมานี่พอ
พอมั่วมาหัวเตะไอ้พวกหนู
มึงรวยนี่เลือกดกนี่อยู่นี่นะ
เออเกิดได้
น้องดอกนุ้ยเห็บปัวนะ ปัวน้องดกหน่อยจะบอก
โอ้แต่ปาก
ปอมานี่ ปอเอามาด้วย อู้เฉิดขยองเองเสือเด้อ
น่าบัดบัด
นี่มึงรวยเลยประตัว เองจะมา โอ้ก็ยองเองนะเป็นเรื่องมันนี่ เรื่องน่ะ
เว้ยก่อนรวบโนเว้ยแต่ยายชวนกีกาบกีขา
แหมปอมากราบอันนี้หน่อย นี่เห โอ้เสือเด้อปอดูเส คือรปัวหน่อย
เกิดในตะยอกอนุต้นหนึ่ง
เกิดแต่ปัวเองเว้ย
หน่อยไตรประตวกแวลวด
ค่ะ
นำกราวนำโอนคุย
ตุยตุย
มาไอรินมาไปรอตรงนั้นมารวยลงนะบ้าน
เอ้ยอันชาโกนกลวยอัน
ไอรินมา
ดัดเอาเว้
โกนกลวยเวลา
หน่อยเมื่อไตรประตวกแวปันระ
บ่
เจ็บตัวเออจับ
แม่
ไปเอาเสือมาตรงนี้
อย่าไปล้างตรงนี้เด้อมันจะเข้าบ่อ ไอ้ก็เรียกตัวรุดเนาะ
เอาก็ยังต้องให้ไปเอาเสือต่อ
โอ้ยตะยอยอะไรเนาะ
มึงไปอัน เวง นู่นนู่นไปอัน
นู่นทน
หนู
เจ้าเฮ้ย ปอ
จะบอกจะเคยนะ
จับ
จะจุร
พูดเรื่องเนาะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ปากกำลังพ้นมือจับ
กลับมาปอ
กำลังพ้นแต่ไหนต้อง
ลุกเลยยืนแน่
เอออยู่ใน
โอ้ยใหญ่
ไล่ไปเรื่อยๆจับบนเนี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ไปเก่งงูหรือเปล่า
รวมบนเนาะ เตะเรือท่องว่า
โอ้ยปอมุกบ้อง พอห้อยพอห้อย พอห้อย พอ
เออ
โอ้ยเบียร์แก้วแก้วโอ้ยเรา
แก้วแก้วบานน้องได้เขามีเลย
พอห้อย
แก้วบานได้เนาะ
เลือกล่างกับบาน อุ้ยประมาณ
แก้วเก่งนะ
เกี่ยวได้เพลง ทีนี่นะประมาณชดมึงนี่ ดูดิ โอ้ย เอาครูเองมา ไหนว่าตัวมัน
แวนโนนึงพอกแห่
เจ้า เดี๋ยว
เนี่ย โอ้ไปเอา
ตามเราเฮ้ย
นี่มือทางเราเออจุดไอ้จุด ไอ้ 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 จะชอบนะฮะ เบียร์อะไรตึกไม่จุด นี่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 
บุก
บุกตัวข้างน้อย บุกตัวข้างน้อย
ไอ้บุกตัวทางมุกหน่อยหน่อยจะตลกมุก ราจะปอanh ra ơi buộc tôi thằng mũ buộc tôi thằng mũ mình buộc anh
ไตรก็จับหน้าได้หนึ่ง
เอ้ยมันเบิกไอ้ตึกแวโฮร ไอ้ว่า ไม่ว่านี่ นี่กายพอกพอกไอ้แวโฮร
นี่
นี่เอาไปคนว่านี่
มันก็โหดกลับไง ก็ไม่ดีแน่เลยก็ไปเอา
ตั้งเสียมตั้งเขมร โอ้ยหนูไตรประตวกแบบปันระ
น้อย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 
ยังไง
นู่น